สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 คณะกรรมการจัดงานการะเกดบ้านเราประชาสัมพันธ์การจัดงานสงกรานต์การะเกดบ้านเราสำนึกรักบ้านเกิดครั้งที่ 8 ประจำปี 2568 ที่หมู่บ้านทรัพย์รุ่งเรืองซิตี้เฟส 4 ที่ 599/58 ตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ คณะกรรมการจัดงานการะเกดบ้านเราร่วมประชุมความพร้อมประชาสัมพันธ์การจัดงานสงกรานต์การะเกดบ้านเราสำนึกรักบ้านเกิดครั้งที่ 8 ประจำปี 2568 เป็นการร่วมอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามแสดงออกถึงความกตัญญูความรักสามัคคีในหมู่คณะปู่ย่าตายายพ่อแม่ลุงป้าน้าอาพี่น้องลูกหลานตลอดจนญาติสนิทมิตรสหายโดยมีระเบียบวาระสรุปผลรายรับรายจ่ายเบื้องต้นและการเตรียมงานทั้งหมดให้ครบถ้วนในวันอาทิตย์ที่ 13 เมษายน 2568 ณ ศาลเจ้าทวดการะเกดหมู่ 5 ตำบลการะเกดอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเวลา 9:09 น.คณะกรรมการจัดงานร่วมสักการะไหว้ทวดการะเกดไหว้ศาลพระภูมิไหว้เจ้าที่เวลา 10 นาฬิกาพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายปิ่นโตแด่พระสงฆ์เวลา 11 นาฬิกาพิธีรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุจากนั้นเวลา 18 นาฬิกาคณะกรรมการจัดงานพร้อมกันที่งานเลี้ยงพบปะสังสรรค์วันสงกรานต์การะเกดบ้านเราร่วมรับประทานอาหารพร้อมเพรียงกันภายในงานมีการแสดงของคณะหนูน้อยแสดงโชว์โดยได้รับเกียรติจากนายทรงวุฒิสมจันทร์กำนันตำบลการะเกดเป็นประธานเปิดงานเป็นประธานกล่าวเปิดงานและการแสดงรำวงเวียนครกโดยวงจันทราวาไรตี้นครศรีธรรมราชโดยมีลูกหลานการะเกดบ้านเรานายสรายุทธบุญจริงประธานจัดงาน นายจินดาเพชรแก้วรองประธานจัดงาน นายประกอบประสิทธิ์เลขานุการจัดงาน ทนายชนะวัฒน์สารักษ์พันตำรวจเอกทหารบุญจริง สวสวัสดิ์อสุมนทินีสมัครพงศ์ประธานกิติมศักดิ์ร้อยตำรวจเอกจิรวัฒน์บุญญา ผู้ใหญ่นพรัตน์บุญจริง นายธีรศักดิ์บุญจริง คุณสุภาพคงเอียดประธานที่ปรึกษา นายศรีนวลบุญจริง อาจารย์พินิษฐาบุญจริง ทนายประเสริฐวิจิตรประสิทธิ์ที่ปรึกษา นายพรเทพเพชรแก้วที่ปรึกษาผู้ประสานงาน นายวีรศักดิ์เรืองอ่อน นางสาวประกายมาศสมพงศ์คณะกรรมการ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่นายสมยศเต็มนาที่ปรึกษาผู้ประสานงาน ประชาสัมพันธ์หมายเลขโทรศัพท์ 089 057 0913 อย่าลืมอย่าพลาดจูงมือบุตรฉุดมือหลาน มาร่วมงานเขาดาวปี 2568 ที่นี่การะเกดบ้านเรา
ตลาดผู้คนกับขังหมากหน้าเน้นก็ไม่เราเด็กๆนะล่ะนักนะ ผู้คนนี่ลั่งไหลมา ให้มีการพัฒนานะเปลี่ยนแปลงอะไรในทางที่ว่า
คือว่าย้ายหมู่คนเต้าแกมาเรา
มันนะ ถึงก็พยายามช่วยทำมาตลอดได้
ครับสวัสดีครับ ครับผมทรงยศเต็มนานะครับ เป็นที่ปรึกษาและประชาสัมพันธ์งานสงกรานต์การะเกดบ้านเรา ปีนี้นะครับเป็นครั้งที่ 8 แล้วนะครับร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนะครับแสดงออกถึงความ รักความกตัญญูนะครับอยากให้พี่น้อง การะเกดบ้านเรานะครับที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนโดยเฉพาะพี่น้องอยู่กรุงเทพนะครับให้มาร่วมงานกันในวันที่ 13 เมษายน 2568 กำหนดการนะครับ เวลานะครับเวลา 08:30 น.นะครับอยากให้พี่น้องทุกคนถือปิ่นโตนะครับถือปิ่นโตมาร่วมงานร่วม นำมาถวายพระเพลนะครับปีนี้ สำหรับเวลา 10 พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เวลา 11 สรงน้ำพระและก็รดน้ำผู้สูงอายุ รดน้ำขอพร ผู้สูงอายุ หลังจากนั้นร่วมรับประทานอาหารปิ่นโตและก็ขนมจีนนะครับ ช่วงเช้าอันเป็นจบพิธีสำหรับช่วงบ่ายนะครับเราจะเริ่มงานแต่เวลา 16:00 น.เป็นการพบปะสังสรรค์ในวันสงกรานต์นะครับ หลังจากนั้นเวลา 17 นะครับมีจัดน มีกิจกรรมร่วมกันนะครับเวลา 18 ร่วมรับประทานอาหาร ร่วมรับประทานมื้อเย็นกันหนึ่งมื้อนะครับเวลา 19:00 น.ชมการแสดงของลูกหลานนะครับเพื่อให้ลูกหลานได้แสดงออกบนเวทีนะครับชมการแสดงของลูกหลาน หลังจากนั้นเป็นพิธีการบนเวที นะครับ คณะกรรมการจัดงานประธานจัดงานร่วมบนเวทีและก็เวลา 20:00 น.ร่วมสนุกสนานกับรำวงเวียนครบวง จันซานครศรีธรรมราชนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมนายสรายุทธบุญจริง ประธานจัดงานสงกรานต์การะเกดบ้านเราครั้งที่ 8 ผม ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่าน มาร่วมงานสงกรานต์การะเกดบ้านเราครั้งที่ 8 กันมากๆนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวประไกมาศสมพงศ์ก็เป็นคณะกรรมการในสงกรานต์การะเกดท่านหนึ่งนะคะ ก็อยากจะ เชิญชวนให้ทุกท่านมาเที่ยวงานการะเกดบ้านเราสงกรานต์นี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทาง การะเกดด้วยนะคะ ที่จัดงาน ไว้ต้อนรับพวก ชาวบ้านและ พี่ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 093 460 4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน